โอเคครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ GoodNightZ กันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับ แอด ยอดอีกแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะไป มารีวิวโปรโมชั่นใหม่นะครับ แล้วก็อัปเดตใหม่ของเซิร์ฟเวอร์ GoodNightZ นะครับสำหรับ โปรโมชั่นที่ 6 เนาะ โอเคครับสำหรับโปรโมชั่นที่ 6 นะ ตอนนี้เดี๋ยวมีอัปเดต จะขึ้นอัปเดตมาตรงนี้นะ จัดไป โอเค อัปเดตก็ประมาณนี้นะ สำหรับโปรนี้นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นที่ 6 นะครับ ก็ เวลาจากเดิมนะครับที่เปลี่ยนโปรโมชั่นทุกๆ 1 อาทิตย์นะครับ จะเปลี่ยนโปรโมชั่นเป็น 2 อาทิตย์แล้วนะ ตอนนี้ สำหรับโปรโมชั่นนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูทางด้านของเซตก่อนนะ อันนี้คือ Evo Ultra แล้วก็ Legendary นะครับ นี่สามเซตนี้โคตรเฟี้ยวเลยดิ เท่จัด แค่เซตก็กินแล้ว แล้วก็ตอนนี้นี่ด้วยนี่ตลาดมืดนะครับ วันที่ 8 นะครับ ถึงวันที่ 8 น่าจะวันนี้นะ แอดลงคลิปวันที่ 8 วันสุดท้ายนะ 2 ทุ่ม ก็จะมีพวกตลาดมืด พวกนี่ไงใช้ตังใช้ เหรียญเนี่ย ใช้เงินในเกมซื้อหมดเลยนะครับ มันจะมาอีกนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะ อันนี้คือ รอบแรกของตลาดมืดนะครับ เดี๋ยวอนาคตจะเป็นอะไรอยู่ยังไง เดี๋ยว ค่อยติดตามกันนะ ใน Discord ในเพจอะไรนะ แอดเดี๋ยวแอดจะแจ้งเตือนไว้นะครับ ไปติดตามมาได้เลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูฝั่งของป้ายโปรโมชั่นครับ ป้ายโปรโมชั่นก็จะประมาณนี้นะครับ ทำป้ายเลยของเราของต่างๆ แล้วก็ เติมตอนนี้ครับ 150 บาทนะครับ จะได้เป็นมีดหมูนะ แต่แอดเอามาให้ดู เติมเป็นมีดหมูนะ บวกวิ่งไว 1% นะ สำหรับมีดหมูอันนี้ นี่ จะบวกวิ่งไวนะ นี่ โคตรเท่ เฮีย แล้วก็ทางโปรโมชั่น 300 นะครับ จะได้เป็นปีกเลเวล 1 แล้วก็ชุดตีบวกปีกเป็น 1 ชุดนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เติมสะสม 300 นะครับ จะได้ยศ Supreme แล้วก็สะสม 1,000 นะครับ จะได้ยศ Extreme นะครับ โอเคสำหรับ โปรโมชั่นที่ 6 นะครับ เดี๋ยวแอดจะ นี่สุ่มให้ดูครับ โปรโมชั่นที่ 6 นะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากนะ โปรโมชั่นที่ 6 อ่ะ ไป ละเลงกันเลยละกัง 1 กองนะ เดี๋ยวแอดจะ survey ให้ดู 1 กอง ไป ครับครับ ครับครับครับฮิปครับ เฮ้ย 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 มา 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 เฮ้ย ไม่ใช่ละ ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันอยู่ที่ดวงนะ ลั่นยาวเลย เฮ้ย ว่าไม่ใช่ละ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วว่ะ เฮียไม่ออกเลยเหรอวะเนี่ย เกินไปน้องชาย เฮ้ย ขออะไรดิ ปืนมานะ มันก็อยู่ที่ดวงนะ แต่เมื่อวานก็ โอ้โห ออก มันก็ลั่นๆอยู่นะ โอ้โห นี่ไง ไอ้เหี้ยเวลามันจะออกมันก็ออกนะ น่าจะอยู่ที่ดวงเลยนะ ล้วนๆเลย โอเคครับ ตอนนี้แอดจัดเซตเสร็จแล้วนะ ไปนอนเนี่ยซอเซียนะลักกัง เกิดแม่งเลย เกิดไหนวะ ล็อกกี้วะ เอ้ย เควิววะ มีบอสปะวะ น่าจะไม้มีนะ ไม้มีคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงกว่าๆนะครับ ของวันที่ 8 นะ อาจจะไม่มีคนเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กก็เปิดเทอมกันแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ โอเค น่าจะไม่มีนะ เฮ้ย เหี้ย เสียงในเซิร์ฟ เหี้ย ออน 2 ตัว C R เฮ้ย small ดีนะ small มาหน่อย สมอมาหน่อย มากันนะเปล่า เฮ้ย มีกล่องอยู่นะ มีกล่องเหลืองละกัง เฮ้ย เดี๋ยวยาซ้อนกัน เฮ้ย กลัวตัวอะไรลง โอเค โอ้ ช่องนี้บั๊กว่ะ เมื่อกี้ไปใช้คำสั่ง ลืมไปเลย โอเค ได้อยู่ เฮ้ย มีกล่องเหลืองก็ดี ไปกล่องเหลืองละกัน สำหรับใครที่ตอนนี้กำลังหาเซิร์ฟนะ มาเล่นกันได้เลยนะ เซิร์ฟมีตอนนี้ อัปเดตบ่อยมาก ที่อัปเดตอย่างบ่อยอ่ะ เฮ้ย อัปเดตโคตรบ่อยเลยนะครับ GoodNightZ มาเล่นกันได้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีคนลงนะ ไปทำคลิปฟาร์มจัดๆ เดี๋ยวเราไปหาล่าคนดีกว่า ไปเดี๋ยวตัดคลิปตอนที่ว่ารอลงใหม่อีกรอบแล้วกัน ไป โอเคครับ ตอนนี้ตัดเสร็จแล้ว ไป ลงเลย ลงเลยละกลางว่าละ ขออนุญาตลงละแล้วการคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ วันนี้มารีวิวโปรโมชั่นที่ 6 กันนะ วันนี้เดี๋ยวจะ ช่วงนี้จะกลับมาทำคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวทำคลิปลงรัวๆเลย ช่วงนี้ มีคนหรือเปล่าวะ โอ้กล่องเงียบจังวะที่นี่ เหมือนมีของ เหมือนไม่คงของแล้วอะ โอ้ ใครมันฟาร์มกล่องไปวะ เฮ้ยถ้าไม่เจอคนก็น่าจะ เอ้ย น่าจะไม่มีคน เจียแม่ง เหมือนมีคนเพิ่งมาไปนะ โอเค สำหรับวันนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว เพราะวันนี้เด็กเปิดเทอมกันน่าจะ 80% แล้วครับ <coughs> เด็กน่าส่วนใหญ่น่าจะปิดเทอมกัน 80% เลย เดี๋ยว จะทำคลิปอะไรยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย